Begin the mission.
เดี๋ยวหาก่อน เอผมไม่ต้องเปิดเพลงเลยผมฟังเพลงจากไดคุณตัวดาบจบแล้ว
เย่
ใช่อ่ะก็ใช่อะคุณ
ได้หมดคุณ
ดีใจเย่
จะเป็นความเป็น Chaos มากกว่าความแบบบวกความสนุกเลยคุณอันนี้เป็นเพลง Chaos ที่บวกสนุกอะ
เอแป๊บนึงนะคุณ เอเครื่องคุณเป็น Windows 10 10หรือ11รุ่นใหม่ๆใช่ไหม
11ใช่ลองใช้อยู่
อ่าคุณลองกด Windows H อยู่
HU
H เฉยๆอ่ะ
Windows
Windows H
อ๋อ P
ถ้าเกิดคุณคิดทำอะไรไม่ออกคุณกด Windows H แล้วคุณก็จบละ
Windows H
ไม่ทันว่าไอ้
ถ้าสมมุติว่าคุณคิดคำอะไรอยู่แล้วคุณอยากจะพูดแล้วคุณพิมพ์ไม่ได้อะนั่นแหละ โอ้ยหูวิง
อ๋อไม่ใช่ E ด้วย H E E โล ไม่ใช่
ไรเหรอไม่เห็น
โอ้โหเว็บ
ไรเหรอ
ญี่ปุ่นนี่
เช็คดิไม่มีแต่ยามาหมาไลท์กับ
โอ้โหติดชิบหายเลยใช่ไหม ความมันกำลังจะเริ่มเป็นคนไอ้เหี้ยคุณเนี่ยคามิเล
โอ้โห เช่าเว็บนี้อะ
เพิ่งหยุดด้วยไอ้สัส
แป๊บหนึ่งนะ โดด โดดสองเบราว์เซอร์เลย
เฮ้ย
มันต้องโดดไปสองเว็บอะ
ขอดูไฮไลท์ทีเดียวแล้วได้ไหมจะได้
ปุ๊บไฮไลท์ก็
ไม่ได้อ๋อ รอคลิปไฮไลท์ โอ้
คือไฮไลท์ก็คือปู่
เล่นตอน 2 โมงด้วยเหรอ
เล่นตั้งแต่เล่นตั้งแต่เที่ยงอะยัน
ไม่ได้หมายถึงอันนี้หมายถึงใหญ่มากๆช่องซันนี่
อ๋อ
ยามาม่าเลย
เออครับ
ก่อนไฮไลท์ก่อน
ไหนวะเดี๋ยวคุณ
ไอ้เหี้ยผมเจอ hack ในเกมกันดั้มว่ะ
อ้าว
เจอกัญชา
คุณยังตื่นเต้นอยู่เหรอ
คุณเจอ
อืม
กูก็เจอแล้วคุณ
ไม่คุณคือมันมีตัวหนึ่งชื่อว่าไอแซค
คุณ
อ่าแล้วประเด็นเว้ย
ทำใจคุณ
ในการแจ้งเรดาร์มันนะคุณมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวคุณต่อการ20 วิ
แค่นี้
บอกว่า
ใช้รัว
ครับไม่อยู่
เออมันใช้แบบ10กว่าครั้งเหรอนับครั้งได้อะ
เออมันดูยากแต่ไอ้ตัวที่เนียนไอ้ตัวที่ไม่เนียนคือมันinvade รัวๆแล้วหุ่นนั้นมัน invade ได้กี่อัน
อ่าอันนั้นเหรอเออบางตัวมันอีเวนต์ตัวได้
กับ กับกับอันหนึ่งอะเห็นตั้งแต่ยี่ห้อรู้เลยว่าแบบโอ้ hack อะ hack หุ่นไง hack หุ่นน่ะ
ไอสัตว์นรก
ดูก็รู้ไงคุณ หนึ่งหุ่นจากอนาคต
บอกคุณอะ
ไม่เจออ่ะ
สองหุ่นที่ไม่จากคนหุ่นบอสมาเลย Queen Mansa ไง
โอ้ยอันนั้นแหละ hack 100%ครับ
โอ้โอไปที่